เทศบาลเมืองชลบุรี กองสวัสดิการสังคม ได้จัดโครงการฝึกอบรมอาชีพเทศบาลเมืองชลบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยจัดฝึกอบรมอาชีพให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี ครั้งนี้เป็นสาขาวิชาการทำเมี่ยงสมุนไพร และการทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน จัดขึ้นที่ห้องศูนย์ส่งเสริมอาชีพสำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี เริ่มต้นที่พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน เป็นขนมหวานที่ได้รับความนิยม โดยนำมารวมกับมะพร้าวอ่อน เพิ่มมูลค่าของขนม โดยสูตรที่ทำขึ้นในครั้งนี้เป็นสูตรที่ง่าย และสามารถต่อยอดนำไปจำหน่ายได้ตามสถานที่ต่างๆ มีวัตถุดิบที่ไม่มาก เพียงแค่น้ำมะพร้าวอ่อน น้ำตาลทราย ผงวุ้น เจลาติน เนื้อมะพร้าวอ่อน และครีมเมอร์ หรือวิปปิ้งครีม โดยเริ่มจากการทำในส่วนของเนื้อพุดดิ้งก่อน เพื่อให้เนื้อนั้นได้เซ็ตตัว ตามด้วยการทำน้ำราดพุดดิ้ง สำหรับเมนูนี้เมื่อทำเสร็จจะต้องนำไปแช่เย็นก่อนรับประทาน หรือจำหน่าย เพื่อเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการทำเมี่ยงสมุนไพรหรือเมี่ยงคำ เป็นอาหารไทยที่มีส่วนผสมมากมายที่เป็นสมุนไพรไทย นอกจากรสชาติอันหลากหลายภายในหนึ่งคำ ยังให้ประโยชน์ต่อร่างกาย โดยมีส่วนประกอบคือมะพร้าวแก่นำมาขูด ถั่วลิสง น้ำตาลทรายแดง เกลือ ใบมะกรูด ขิงซอยแก่ กระเทียมทุบ และน้ำมันปาล์ม โดยการทำเมี่ยงสมุนไพรในครั้งนี้มีการประยุกต์เพื่อให้ทานง่าย พกพาสะดวก และเป็นการถนอมอาหารสามารถเก็บไว้ได้นานกว่าเมี่ยงสมุนไพรแบบห่อสด โดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น 25 คน